โอเค
ผมมี25 บาทนะ
25 บาทเหรอพี่ให้เซ็นไว้
อะไร
ใช่ครับ
ก่อน
อ่ะมึงอยู่ปะหรือว่าใครอยู่ปะ
เซ็นอะไรอ่ะ
อยู่กูอยู่ในไอ้นี่อยู่
เอาปากกาไหม
พี่ให้เซ็นแสงโสมไว้ก่อน
พี่ พี่ขอลายเซ็นผมเหรอ
ไม่เซ็นแบบเซ็นบินอะใช่ปะแต่หนูจะต้องจุ๊บมั่วทีนึงแต่หนูจะต้องจุ๊บมั่วทีนึงถ้าหนูจะเซ็นอะนะ
อะ มันต้องทำยังไงครับ
หนูต้องหัดเองละบททดสอบการเติบโต
ผม โอ้โอ้ครับผมต้องพูดอะไรนะ
หนูต้องจุ๊บมั่วเพื่อเป็นการเปิดบิน
โอ้โอ้โอเค
all member
ผมต้องบอกพี่เหรอ
ใช่ใช่เพราะพี่เป็นเจ้าของร้าน
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อฮาวดี้
ขอบคุณนะครับพี่ฮาวดี้ จุ๊มอะ
<laughs>
ได้หรือเปล่า
หยิบเลยลูกหนูไปหยิบเลยนั่นน่ะในเชลว่าหยิบหยิบอยากได้อะไรหยิบไปเลยลูกไปหยิบเลย
โอ้โอ้อันนี้คือแฟนพี่เหรอ
อืม ผัวเก่าผัวเก่าผัวเก่า ใช่
อืม
ไม่ต้องถึงนะไม่ต้องถึง
โอ้ อันนี้พี่สักเหรอทำไมมีม่วงม่วงที่ตาด้วย
อ๋ออันนั้นรูปพี่ตอนเป็นผู้ชายครับ
อ๋อฮะ